ฉัตรชัย บุตรพรมเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่แฟนฟุตบอลไทยรู้จักและเห็นฝีไม้ลายมือในการเซฟลูกยิงสวยๆของเขาในเวทีไทยลีกรวมถึงในนามทีมชาติอยู่บ่อยครั้งนายทวารรายนี้ถือเป็นผู้รักษาประตูที่มีรูปร่างสูงยาวเข่าดีที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ทัพช้างศึกเคยมีมานับตั้งแต่หมดยุคของเกียรติศักดิ์ระวังป่าเหนือสิ่งอื่นใดแม้เจ้าตัวจะมีรูปร่างสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร แต่จุดเด่นที่ตอบโจทย์กับการเป็นผู้รักษาประตูยุคใหม่นั่นคือการเล่นบอลกับพื้นที่เขาทำได้เป็นอย่างดีไม่น่าแปลกใจอะไรที่เรามักจะได้เห็นทักษะเบสิกในการใช้เท้าเปิดบอลสั้นหรือออกบอลยาวให้เพื่อนร่วมทีมสวยๆอยู่ในทุกครั้งที่เขาลงสนามคลิปนี้ เพลย์เมกเกอร์ จะขอพาแฟนๆลูกหนังทุกท่านไปเปิดเส้นทางชีวิตของผู้รักษาประตูรายนี้กันดูว่าเจ้าตัวจะต้องผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างกว่าที่จะก้าวมาเป็นนายทวารแถวหน้าของประเทศไทย บอย ฉัตรชัย บุตรพรมเกิดเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่จังหวัดกำแพงเพชร เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยเงินทองอะไร และต้องใช้ชีวิตท่ามกลางทรัพยากรที่จำกัด เมื่อครั้งวัยเด็กเขาเล่าให้ฟังว่าคุณแม่ถึงกับต้องไปยืมเงินพ่อของเพื่อน เพื่อนำมาเป็นค่าเทอมในการส่งลูกชายคนนี้ให้ได้โอกาสเรียนหนังสือ โดยที่ในเวลานั้นเจ้าตัวก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย ก่อนจะมาทราบในภายหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์จนจบในระดับชั้นมัธยมปลาย ซึ่งการเรียนที่สถาบันแห่งนี้คือจุดเปลี่ยนในชีวิตของตัวเอง ย้อนไปในช่วงก่อนเข้าเรียน มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนของเขาที่เล่นฟุตบอลด้วยกันมาตั้งแต่เด็กโทรมาชวนให้ลองไปคัดตัวในตำแหน่งผู้รักษาประตู เพราะได้มีโอกาสเห็นฝีไม้ลายมือในการเล่นตำแหน่งนี้ของฉัตรชัยอยู่บ้าง โดยที่เจ้าตัวเองก็ไม่ได้อยากจะไปคัดตัวในตำแหน่งนี้ เพราะเขาชอบที่จะเล่นตำแหน่งกองกลางมากกว่า แต่ด้วยความที่ทีมยังขาดผู้รักษาประตูทำให้เขาเองก็ไม่ได้ปฏิเสธไปสุดท้ายลีลาการเซฟของเขาก็เข้าตากรรมการจนถูกคัดเลือกให้เป็นผู้รักษาประตูของทีมโรงเรียนกระทั่งเจ้าตัวได้โอกาสต่อยอดกับการติดทีมนักเรียนไทยตั้งแต่ยังไม่จบชั้นมัธยมปลายในรุ่นเดียวกับนักเตะดาวดังหลายคนอย่างสุมัญญาปุริสายอภิภูสุนทรพนาเวศรวมถึงวันใหม่เศรษฐนันท์และด้วยผลงานที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมในนามทีมนักเรียนไทยทำให้ขุนพลชุดนั้นได้โอกาสเข้าร่วมทีมโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สโมสรแถวหน้าของวงการลูกหนังไทยและแน่นอนว่าชื่อของฉัตรชัย บุตรพรมก็เป็นหนึ่งในนั้นเขาได้โอกาสเซ็นสัญญาเข้าทีมเยาวชนของโอสถสภาตั้งแต่ในระดับชั้นม ห้า และได้รับเงินเดือนก้อนแรกทันทีที่ถูกจองตัวด้วยจำนวน สามพัน บาท จากนั้นในช่วงม หก ก็ได้โอกาสขยับเงินเดือนไปเป็น ห้าพัน บาท ก่อนจะเรียนจบชั้นมัธยมปลาย จึงได้โอกาสย้ายเข้ามาร่วมสโมสรแห่งนี้ทันที แต่ด้วยความที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ทำให้เขาแทบจะไม่ได้โอกาสลงเฝ้าเสาให้กับทีมเลย บวกกับในช่วงเวลานั้นสโมสรก็มีนายทวารมือดีอย่างเกียรติศักดิ์ระวังป่าเป็นคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันการไม่ได้ถูกส่งลงเฝ้าเสาเลยทำให้เจ้าตัวถึงขนาดที่ตัดสินใจหนีทีมทั้งๆที่มีโปรแกรมแข่งขันเพื่อไปปฏิบัติธรรมและหวังที่จะใช้ธรรมะช่วยเยียวยาความรู้สึกผิดหวังที่เกิดขึ้นวันเวลาผ่านไปฉัตรชัยเติบโตขึ้นและเริ่มเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างสุดท้ายเขาก็เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองเผชิญก่อนจะเดินหน้ามุ่งมั่นทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อเฝ้ารอโอกาสของตัวเองต่อไปก่อนที่สุดท้ายวันนั้นก็มาถึงเขากลายเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่ก้าวขึ้นมาสร้างชื่อในวงการฟุตบอลไทยในสีเสื้อโอสถสภาและแน่นอนว่าจุดเด่นอีกหนึ่งเรื่องของเขาคือการออกมาตัดบอลนอกเขตโทษด้วยความมั่นใจแต่ก็มีหลายครั้งที่เกิดข้อผิดพลาดซึ่งเขาก็ได้นำสิ่งเหล่านั้นไปเรียนรู้และกลับไปปรับปรุงเพื่อทำให้ดีกว่าเดิม วันเวลาผ่านไปสโมสรต้นสังกัดของเขากำลังจะยุบทีมก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจย้ายทีมครั้งแรกในชีวิตกับการโยกไปเฝ้าเสาให้กับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ซึ่งที่แห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของเขา ในฤดูกาล สองพันสิบแปด เขามีส่วนสำคัญในการพาทัพกวางซงมหาภัยพังอาจเป็นแชมป์ศึกฟุตบอลถ้วยรายการโตโยต้าลีกคัพไปครองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรพ่วงด้วยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์จากผลงานที่ทำได้อย่างโดดเด่นโดยเฉพาะในเกมชิงชนะเลิศที่เจ้าตัวเซฟจุดโทษสำคัญในช่วงท้ายเกมส่งให้ทีมเข้าป้ายด้วยการเป็นแชมป์ได้สำเร็จ ถัดมาในปี สองพันสิบเก้า เขาตัดสินใจย้ายต้นสังกัดอีกครั้ง คราวนี้เขาได้โอกาสโยกไปร่วมทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ด ทีมที่เพิ่งจะตกชั้นลงไปเล่นในศึกไทยลีก สอง ในช่วงเวลานั้น ซึ่งแน่นอนว่าเขาเข้ามาพร้อมกับความคาดหวังที่จะต้องมาเติมเต็มเป้าหมายของทีม กับการเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่เวทีลีกสูงสุดให้ได้อีกครั้งในฤดูกาลเดียวบทสรุปสุดท้าย สโมสร บี จี ทำได้ตามเป้าหมายกับการคืนสู่เวทีลีกสูงสุดได้ในฐานะแชมป์ไทยลีก สอง และยิ่งไปกว่านั้นในฤดูกาลต่อมา สโมสรก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์กับการคว้าแชมป์ไทยลีกไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ และนี่คือความสำเร็จสูงสุดในชีวิตการค้าแข้งของผู้รักษาประตูรายนี้ขณะเดียวกันในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ถึงเวลาที่เขาจะได้โอกาสเต็มตัวหลังจากต้องตกอยู่ภายใต้ร่มเงาของกวินธรรมสัจจานันท์รวมถึงศิวลักษณ์เทศสูงเนินมาโดยตลอดแม้จะถูกเรียกตัวติดทัพช้างศึกอยู่เรื่อยๆแต่แฟนบอลก็แทบจะไม่ได้เห็นเขาได้เฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งแบบเต็มตัวเลยจนกระทั่งวันที่กวินธรรมสัจจานันท์อยู่ในช่วงร้างสนามไปนานและศิวลักษณ์เทศสูงเนินก็เริ่มโรยลาทำให้ชื่อของฉัตรชัย บุตรพรมได้โอกาสในนามผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติไทยชุดใหญ่เต็มตัวและเขาก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปด้วยการมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ แม้จะมีหลายครั้งที่โดนแฟนบอลบ่นในเรื่องของการออกมาตัดบอลนอกเขตโทษแบบสุ่มเสี่ยง แต่เขาก็ยังคงเล่นในแบบฉบับของตัวเองต่อไป จนสามารถช่วยกองหลังได้บ่อยครั้งในจังหวะสำคัญสำคัญ สุดท้ายก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้อย่างเต็มตัวถึงตรงนี้เส้นทางการเป็นผู้รักษาประตูของเขาไม่ได้มีเรื่องที่ง่ายเลย ทั้งการเฝ้ารอโอกาสในนามสโมสรและในนามทีมชาติ ซึ่งหนึ่งสิ่งที่น่ายกย่องก็คือเรื่องของจิตใจที่แม้จะยังไม่มีโอกาส แต่เขาก็ไม่เคยบ่น มีแต่จะมุ่งมั่น ฝึกซ้อมเพื่อรอเวลาของตัวเอง จนสุดท้ายก็กลายมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งได้ด้วยความสามารถของตัวเองล้วนๆ และถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เด็กๆรุ่นหลังควรจะดำเนินรอยตามอย่างแท้จริง หากแฟนๆลูกหนังทุกท่านชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์กดแชร์ทั้งในช่องทาง Facebook และ YouTube เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย หรือกดกระดิ่งและ Subscribe เพื่อรอติดตามคลิปเรื่องราวดีๆในโลกลูกหนังแบบนี้กับพวกเรา เพลย์เมกเกอร์ สร้างเรื่องปั้นเกม